สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้มากับ Makita นะครับ Makita AHR166D นะครับตัวนี้กระแทกโรตารี่นะครับ ตัวยาว เคยของตัวยาวอยู่นู้นกระแทกโรตารี่นะครับ กระแทกโรตารี่ตัวนี้ นะครับ ก็รุ่นยังใหม่อยู่ตัวนี้นะครับก็มีกระแทก แล้วก็เจาะนะครับตัวนี้ นะครับ กระแทกแล้วก็เจาะ เดี๋ยวมาดูอาการกันนะครับ มาดูอาการเสีย นะครับ เดี๋ยวเสียบแบตเข้าไปนะครับ ก็แบตใช้วิธีการเสียบประมาณนี้นะครับ เสียบเข้าไป แล้วตอนแกะก็ดันออกมาประมาณนี้นะครับ ดันออกมาครับตอนนี้ Makita ของทีมงานนะครับ นี่ครับอาการนะครับ กดแล้ววิ่งนิดนึงแล้วก็ตัดไปเลยนะครับแต่ แสงไฟยังโอเคอยู่นะครับตอนนี้แบตยัง โอเคอยู่เดี๋ยวลองวัดแบตดูนะครับ ตัวนี้มันเป็น12โวลต์12โวลต์นะครับ มาครับ13 12 10ประมาณ 12.5 โวลต์นะครับแบตเต็มนะครับแบตเต็มอยู่นะครับ แบตเต็มนะครับ2.5 โวลต์แบตเต็มแต่ว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ ข่าวว่ามาว่าหล่นน้ำนะครับหล่นน้ำ น่าจะเป็นที่แผงวงจรด้านใน หรือว่ามอเตอร์มีปัญหานะครับ หล่นน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ แบตขนาด12โวลต์นะครับที่ใช้อยู่นะครับ2โวลต์ ดูนะครับแบต นะครับเต็มนะครับ แบตยังเต็มอยู่เลยนะครับ แบตยังเต็มอยู่ แต่อาการก็คือไฟเข้า กดแล้วก็มีการขยับนิดนึงแล้วก็หายไปนะครับ เดี๋ยวลองถอดดูนะครับ ตัวนี้ถ้าถอดก็ยาวนะครับ ต้องอัดจระวีตัวชุด โน้นด้วยนะครับ ชุดกระแทกด้วย ก็ดูกันพอคร่าวๆ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับมันต้องถอด มันจะมีน็อตบริเวณนี้ด้วยแถวนี้นะครับ แถวนี้นะครับแต่รุ่นใหม่ไม่ต้องใช้นะครับตอนนี้ก็ดีก็มันจะมี การกระแทกนะครับมีชุดการสะเทือนการกระแทกเราด้วยนะครับ ไม่รู้ถอดออกหรือเปล่านะครับ หาข้อมูลไม่มีเลยครับวิธีการถอดรุ่นนี้นะครับ เพราะมันยังไม่เก่ามันยังใหม่อยู่ หาข้อมูลไม่มี วิธีการถอดนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าออกไม่ออก แต่ การวินิจฉัย ของช่าง <coughs> ของนายช่างคิดว่าเป็นที่มอเตอร์ เป็นที่ชุดมอเตอร์ บนน้ำนะครับ น็อตทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวนะครับน็อตทั้งหมด เดี๋ยวดูนะครับ ก็เอาออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีน็อตชุดหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ดึงออกข้างนะครับ ก็มาเจอกับตัวนี้ เดี๋ยวก็ต้องทำความสะอาดนะครับแล้วก็ เป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้มันแยกชัดเจนนะครับ น่าจะต้องถอดชุดกระแทกออกด้วยนะครับคิดว่า ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ชุดมอเตอร์อยู่ประมาณนี้ อาการตอนนี้น้ำเข้านะครับ น้ำเข้า ผมก็ต้องทำการล้างนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คสายไฟก่อนนะครับว่ามี การคงการขาดหรือเปล่านะครับ แต่ทางลูกค้าว่าน้ำเข้า ชุดนี้ ชุดควบคุมนะครับเป็นแผงควบคุม แล้วก็ตัวนี้ ชุดปุ่มกด แล้วก็ตัวนี้ตัดซ้ายขวา ตัวนี้ตัดซ้ายขวา ซ้ายขวาก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เราแกะออกมาแล้ว ดึงออกมาด้วย ซ้ายขวาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับซ้ายขวา ตอนใส่นะครับให้เรา ประมาณนี้นะครับ ผมซ้ายขวา <coughs> รหัสนี้นะครับ Makita HR166D มอเตอร์ไม่ขยับนะครับ เงียบกริบๆนะครับ บ้านผมก็เรียกเงียบกริบ นะครับ มันจะมีปิ้นควบคุมชุดนี้ด้วยนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ ตัวนี้ถอดไม่ยากนะครับไม่ยาก ครับ แต่มันจะมีชุดสายไฟ ชุด ควบคุมนะครับชุดแผงควบคุมนะครับ การจ่ายไฟมันน่าจะเป็นตัว เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับจ่ายไฟนะครับเข้าไฟนะครับ ช่วยเพิ่มกำลังให้กับมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสปริง นะครับตัวนี้จะเป็นสปริงนะครับ คือป้องกันการเมื่อยล้าเวลาเรามีการกระแทกหรือใช้งานนานนะครับ ก็รื้อออกมาได้เดี๋ยวเวลารื้อต้องชุดถ้าจะรื้อชุดนี้นะครับ แยกส่วนออกมานะครับ ต้องถอดชุดนี้ออกมาด้วยนะครับ ถอดชุดนี้นะครับโดยการกดนะครับ กดนะครับ แล้วดึงตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดึง ใช้ ดึงตัวนี้ออกมาแล้วก็ดึงออกมาครับเดี๋ยวถอด อีกครั้งนะครับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ กดนี้นะครับดึงยางออกมานะครับใช้ครีม ดึงชุดล็อกตัวนี้ออกมาแล้วก็จะแยกส่วนออกมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังใหม่อยู่ ยังใหม่อยู่มากเลยนะครับ นี่ก็ดึงออกมาได้นะครับประมาณนี้แยกซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเช็คสายไฟก่อนนะครับว่ามีปัญหาบ้างเลย ตัวนี้เป็นแจ็คตัวนี้เป็นหลอดไฟ LED บอกสถานะนะครับ ไม่ยากนะครับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับแยกชิ้นออกมา แล้วตัวนี้ ครับ แล้วตัวนี้แยกรื้อออกมานะครับ ตัวนี้ใช้ เป็นหกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับ ถอดแยกมอเตอร์ออกมานะครับ เดี๋ยว ตอนนี้สายไฟก็ดูสภาพก่อนนะครับบางครั้งมันมีการ กระแทกนะครับ มันอาจจะมีการขาดนะครับ ขาดในหรือก็มีการขาดในนะครับเดี๋ยวต้องทำการตรวจเช็คดูนะครับ ดูว่ามอเตอร์ค้างไหมนะครับ ไม่ค้างนะครับมอเตอร์ ไม่มีค้างครับไม่ค้างไม่ค้าง ไม่ค้างนะครับ ไฟติดนะครับแต่ว่ามอเตอร์ดูว่าขยับไหมนะครับ นิดจะขยับนิดนิดนึง ไม่เหมือนไม่มีกำลังนะครับ ครับ ไปนะฮะ ชัดหรือเปล่าครับ อันนี้ครับ ตอนผมกดนะครับให้เพื่อนดูนะครับ ครับวิ่งแต่ว่าไม่มีกำลังนะครับ ก็คือส่วนนี้เรายังไม่เช็คชุดกระแทกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คมอเตอร์ มาเลยครับ น่าจะเป็นชุดควบคุมสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มีการนำเข้านะครับผมไม่มั่นใจว่า ใช่อะไรนะ เดี๋ยวค่อยจับแอมดูนะครับว่าประมาณเท่าไหร่ ครับ ก็วันนี้ก็พอเป็นแนวทางครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ถอดนะครับถอด ตัวนี้นะครับ Makita HA 1660D นะครับ ขนาด 12 โวลต์นะครับขนาดแบต 12 โวลต์ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ยังไม่เก่านะครับรุ่นนี้นะครับ เพิ่งใช้งานน่าจะประมาณไม่เกิน 4-5 ปีนะครับน่าจะประมาณออก สินค้าประมาณ 5 ปีนะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับงานซ่อม นะครับสว่านนะครับ สว่านกระแทกโรตารี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ นายช่างได้ทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ